ความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนเส้นทางจิตวิญญาณ สวัสดีครับ และขอต้อนรับสู่พื้นที่แห่งการบูรณาการปัญญา เข้ากับทุกอณูของชีวิต บนเส้นทางจิตวิญญาณ มีความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง ที่ทำให้นักเดินทางมากมายต้องติดขัด นั่นคือ ความเชื่อที่ว่าจิตนั้นสูงส่ง และกายนั้นต่ำต้อย เราจึงมุ่งเน้นแต่การฝึกฝนจิตใจ การทำสมาธิ การอ่านหนังสือ ในขณะเดียวกันก็ละเลย กดขี่ หรือแม้กระทั่งดูแคลนร่างกายของตัวเอง แต่วันนี้ผมอยากจะเชิญชวนให้คุณมองในมุมกลับกันครับ ลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณไม่ใช่คุกที่กักขังจิตวิญญาณ แต่คือวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างปราณีต เพื่อเป็นที่ประทับของจิตวิญญาณของคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคพลังงานใหม่นี้ ที่ร่างกายของเรากำลังอัปเกรดและอ่อนไหวมากขึ้น การดูแลวิหารหลังนี้อย่างตื่นรู้ จึงไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่มันคือความรับผิดชอบและรากฐานที่สำคัญที่สุด ที่จะสนับสนุนการเติบโตทางจิตวิญญาณทั้งหมดของคุณ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้คู่มือฉบับสมบูรณ์ ในการดูแลวิหารหลังนี้ ผ่าน3เสาหลักที่สำคัญที่สุด นั่นคือ การกิน การนอน และการเคลื่อนไหว เพื่อให้ร่างกายของคุณกลายเป็นภาชนะที่แข็งแรงและบริสุทธิ์พอ ที่จะรองรับแสงสว่างที่แท้จริงของคุณได้อย่างเต็มที่ครับ เสาหลักแรกคือแท่นบูชาแห่งการหล่อเลี้ยง นั่นคือ การกินอย่างตื่นรู้ ปรัชญาเบื้องหลังในมุมมองของผู้ตื่นรู้ อาหารไม่ใช่แค่แคลอรี่ แต่คือข้อมูลและพลังงาน ทุกสิ่งที่เรากินเข้าไป คือพลังงานที่ย่อยสลายมาจากดวงอาทิตย์ ผืนดินและสายน้ำ การกินจึงไม่ใช่แค่เติมท้องให้เต็ม แต่คือพิธีกรรม แห่งการรับพลังชีวิตจากจักรวาลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราครับ วิธีปฏิบัติที่ 1 ฟังเสียงปัญญาจากร่างกาย Intuitive Eating ร่างกายยุคใหม่นั้นฉลาดกว่าตำราโภชนาการเล่มไหนเลยครับ จงฝึกที่จะฟังสัญญาณจากเขา หลังทานอาหารชนิดต่างๆ แล้ว คุณรู้สึกอย่างไร รู้สึกมีพลังและสดชื่น หรือรู้สึกหนักอึ้งและเหนื่อยล้า ร่างกายของคุณจะบอกเองว่า อะไรคือยา และอะไรคือยาพิษสำหรับคุณโดยเฉพาะครับ จงทิ้งกฎเกณฑ์ที่ตายตัว แล้วหันมาเชื่อมั่นในปัญญาภายในของคุณ วิธีปฏิบัติที่ 2 เลือกอาหารที่มีพลังชีวิตสูง หรือ High Vibrational Foods อาหารแต่ละชนิดสั่นสะเทือนในความถี่ที่แตกต่างกัน เพื่อสนับสนุนการอัปเกรดร่างกายทิพย์จงเลือกทานอาหารที่มีพลังชีวิต หรือปราณสูง นั่นคืออาหารที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด ผักสด ผลไม้ตามฤดูกาล ธัญพืชไม่ขัดสี ถั่วและเมล็ดพืชต่างๆ ในทางกลับกัน ลองลดอาหารที่มีพลังงานหนาแน่น และผ่านการแปรรูปสูง เช่น น้ำตาล อาหารขยะ หรืออาหารเนื้อสัตว์ที่มาจากอุตสาหกรรม คุณจะพบว่าเมื่อคุณกินอาหารที่เบาขึ้น พลังงานและจิตใจของคุณก็จะเบาขึ้นตามไปด้วยครับ วิธีปฏิบัติที่ 3 เปลี่ยนการกินเป็นการภาวนา Mindful Eating นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดครับ ไม่ใช่แค่อะไรที่คุณกิน แต่คืออย่างไรที่คุณกิน ก่อนกิน ลองหยุดสักครู่ มองดูอาหารตรงหน้า แล้วกล่าวขอบคุณในใจ ขอบคุณผืนดิน สายน้ำ แสงแดด และทุกชีวิตที่สละมาเป็นอาหารให้เรา ระหว่างกิน วางช้อนส้อมลงระหว่างคำ เคี้ยวช้าๆ ดื่มด่ำกับรสชาติ กลิ่น และสัมผัสของอาหารอย่างเต็มที่ ปิดทีวี วางมือถือ แล้วอยู่กับมื้ออาหารนั้นอย่างแท้จริงครับ หลังกิน วางมือบนท้องเบาๆ รับรู้ถึงพลังงานที่ร่างกายได้รับ และขอบคุณอีกครั้ง การทำเช่นนี้จะเปลี่ยนการกินให้กลายเป็นการทำสมาธิที่ทรงพลังที่สุดครับ เสาหลักที่ 2 ห้องแห่งการฟื้นฟู การนอนเพื่อจิตวิญญาณ เสาหลักที่ 2 คือช่วงเวลาที่เรามักมองว่าเป็นการเสียเวลา นั่นคือการนอนครับ สำหรับผู้ตื่นรู้ การนอนไม่ใช่แค่การพักผ่อนทางกาย แต่คือการเดินทางทางจิตวิญญาณ มันคือช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่จิตสำนึกของเราจะได้ปลดปล่อยตัวเองจากโลกสามมิติ เพื่อกลับไปเชื่อมต่อกับมิติที่สูงกว่า รับการเยียวยาในระดับพลังงาน และใช้เวลานอนเพื่อดาวน์โหลด หรือปัญญาญาณจากตัวตนที่สูงกว่าของเราครับ วิธีปฏิบัติที่ 1 สร้างสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งการนอน Sacred Sleep Sanctuary จงปฏิบัติต่อห้องนอนของคุณเหมือนเป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ รักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบและความสงบ ทำให้ห้องมืดและเย็นสบายที่สุด และที่สำคัญ ห้ามนำงานหรือความขัดแย้งเข้าไปในห้องนอนเด็ดขาด ให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สำหรับการพักฟื้นและการเชื่อมต่อภายในเท่านั้น การวางคริสตัลอย่างอเมทิสต์หรือซิลิไนต์ไว้ในห้องก็สามารถช่วยปรับพลังงานได้ดีครับ วิธีปฏิบัติที่ 2 ฝึกพระอาทิตย์ตกดิจิตอล นี่คือกฎเหล็กสำหรับร่างกายยุคใหม่ครับ หยุดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดอย่างน้อย 60-90 นาทีก่อนเข้านอน แสงสีฟ้าจากหน้าจอไม่เพียงแต่รบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน แต่ข้อมูลที่เราเสพเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นข่าว ดราม่า หรือเรื่องงาน มันจะทำให้สมองของเรายังคงทำงานอยู่ในโหมดตื่นตัวของมิติที่ 3 ทำให้จิตวิญญาณของเราไม่สามารถเดินทางได้อย่างสงบครับ วิธีปฏิบัติที่ 3 สร้างพิธีกรรมก่อนนอน Bedtime Ritual แทนที่จะไถมือถือ ให้คุณสร้างพิธีกรรมที่สงบและผ่อนคลายขึ้นมาแทน อาจจะเป็นการอาบน้ำอุ่น การดื่มชาสมุนไพร การเขียนบันทึกเพื่อปลดปล่อยเรื่องราวของวัน การอ่านหนังสือธรรมะ หรือการทำบอดี้สแกนสั้นๆ 5-10 นาที เพื่อคลายความตึงเครียด การทำเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณให้ทั้งร่างกายและจิตใจรู้ว่า ถึงเวลาพักผ่อนและกลับบ้านแล้วนะครับ ช่วงที่ 4 เสาหลักที่ 3 กระแสธารแห่งพลังงาน การเคลื่อนไหวคือการภาวนา เสาหลักที่ 3 สุดท้ายคือ การทำให้พลังงานในวิหารหลังนี้ได้ไหลเวียน นั่นคือการเคลื่อนไหวครับ ปรัชญาเบื้องหลัง ร่างกายของเราถูกออกแบบมาให้เคลื่อนไหว เมื่อเราอยู่นิ่ง ๆ นานเกินไป พลังงานชีวิต หรือปราณชี จะติดขัดและหยุดนิ่ง ซึ่งนำไปสู่ความเจ็บป่วยทั้งทางกายและใจสำหรับผู้ตื่นรู้ การเคลื่อนไหวไม่ใช่การลงโทษร่างกายเพื่อเผาผลาญแคลอรี่ แต่คือการเฉลิมฉลองการมีชีวิต และคือการภาวนาในรูปแบบของการเคลื่อนไหว movement as prayer วิธีปฏิบัติที่ 1 ค้นหาการเคลื่อนไหวที่เบิกบานของคุณ joyful movement จงทิ้งคำว่าออกกำลังกายที่คุณเกลียดไป แล้วถามตัวเองว่า การเคลื่อนไหวแบบไหนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและเป็นอิสระ อาจจะเป็นการเต้นรำไปกับเพลงโปรดในห้อง การฝึกโยคะอย่างอ่อนโยน การเดินเท้าเปล่าในสวน การว่ายน้ำ หรือการรำไทเก๊ก หรือชี่กง เมื่อคุณทำในสิ่งที่รัก การเคลื่อนไหวจะกลายเป็นการเติมพลัง ไม่ใช่การใช้พลังครับ วิธีปฏิบัติที่ 2 ใส่เจตนาเข้าไปในการเคลื่อนไหว move with intention ก่อนจะเริ่มเคลื่อนไหว ลองตั้งเจตนาในใจดูครับ เช่น ขอให้การเคลื่อนไหวนี้ช่วยชำระล้างพลังงานที่ติดขัด หรือขอให้ทุกย่างก้าวของฉันเต็มไปด้วยความรักต่อผืนดิน การทำเช่นนี้จะยกระดับกิจกรรมทางกาย ให้กลายเป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังครับ วิธีปฏิบัติที่ 3 หายใจไปกับการเคลื่อนไหว breathe with movement หัวใจสำคัญคือการนำสติเข้าไปในการเคลื่อนไหวครับ โดยใช้ลมหายใจเป็นสะพาน สังเกตความรู้สึกของกล้ามเนื้อที่ยืดเหยียด รับรู้ถึงจังหวะของหัวใจ รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหว นี่คือการฝึกการหยั่งรากในร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดเลยครับ สรุปแล้ววิหารที่สมบูรณ์นั้น เมื่อเราดูแลเสาหลักทั้ง 3 นี้อย่างดี คือหล่อเลี้ยงวิหารหลังนี้ด้วยอาหารที่มีพลังชีวิต ฟื้นฟูมันในห้องแห่งความสงบ และทำให้พลังงานได้ไหลเวียนผ่านการเคลื่อนไหวที่เบิกบาน คุณจะพบว่าเสาทั้ง 3 นี้เชื่อมโยงและสนับสนุนซึ่งกันและกัน เมื่อคุณนอนหลับดี คุณก็จะเลือกอาหารที่ดีได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณกินอาหารที่ดี คุณก็จะมีพลังในการเคลื่อนไหว และเมื่อคุณเคลื่อนไหว คุณก็จะนอนหลับได้ลึกขึ้นครับ วิหารทางกายภาพของคุณจะกลายเป็นฐานที่มั่นคงแข็งแรง ที่พร้อมจะรองรับการขยายตัวทางจิตสำนึกของคุณได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ ร่างกายของคุณจะไม่ใช่ภาระอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บนเส้นทางสู่การตื่นรู้ของคุณครับ ผมขอท้าให้คุณลองเลือกปฏิบัติเพียงอย่างหนึ่ง จากคลิปนี้ แล้วตั้งใจทำมันอย่างสม่ำเสมอในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับ อาจจะเป็นการกินอาหารมื้อหนึ่งโดยไม่เล่นมือถือ การทำ digital sunset ก่อนนอน หรือการเต้นรำ 5 นาทีในห้องนอน จากนั้นกลับมาแบ่งปันในคอมเมนต์นะครับ ว่าคุณเลือกทำอะไร และคุณรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ การแบ่งปันของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ต่อชุมชนของเราครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะกลับมาให้เกียรติ และดูแลวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเราจะได้ร่วมเดินทาง และเติบโตไปด้วยกันในทุกมิติครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ ขอให้วิหารของคุณเปี่ยมไปด้วยแสงสว่าง พลังชีวิต และความสงบสุขครับ สวัสดีครับ